สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีที่ฮักแพง สุขุสุคนสมองสุบอนป้าโต แดดใหม่แดดเผาพี่น้องเอ้ยทีมงาน
ตอน
สามเคยสู่ตาย
เนาะ เรายังยื่นเขา
เห็ดขอกไก่ห้าวันเลย
ตู้
ได้ใจยังดี
ก็คือข่าว
ได้ปุ๋ยถูกบ่
แทนเขาเลี้ยงดีเนาะ หมอยังเฮ็ดในโรงงานหรอบ่
ปุ๋ยก็
สบายดีพี่น้อง
ส่วนสอง
ไหนนี่ไม่กล้ามาอีก
ไม่ไปนะสันร้อน
สบายดีพี่น้อง
สันร้อนค่ะ
โอ้ยฮ้อนให้เราพี่น้องเอ้ย
ร้อนด้วย
สันร้อน
ตากฮ้อนพี่น้อง
การฮ้อนเผาพานไฟมัน เดี๋ยวจะปลูกไว้แล้วก็คนที่ใช่ ดินบ่พอ
มีไม่พอเนาะ
โอ้
นี่ได้มาปลูกได้ไง อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ได้ง่ายแล้วลุงเอ้ยหัวจิงไข่
ปรับดินคอกไก่พี่น้องเอ้ย
ดินบ่พอ
นะ
ดินบ่พอหัวจิงไข่นี่สิได้ง่ายแล้ว
ย้ายที่ปลูกใหม่
นี่นะเอาแถวนี้ตัดตอนนี้ก่อน
ตัดไม่พอครับ
อืม
เอารอบๆก่อนบ่
ครับเอาไว้เดี๋ยวสกวันคำบาครับ
พอแล้วบ่
พอไปเอา หายไปแล้วหกรถ
หกแล้วบ่
หกเลย
ธรรมดาที่ไหน
รถห้าร้อยสามบาทแล้ว
ห้าร้อยแล้ว
นี่เขาได้นี่ข้าว ข้าว ข้าวหกรถบ่
ครับ
นี่ข้าวแปด
ที่เท่าไหร่ประมาณ
สอง
สามสอง
นี่หกรถ
จะแล้วไหม
เสียขับรถดำ ล้อเลย สองคนในแมคโครพี่น้อง
คือว่ารถเข็นมีสองอัน
รถโจก
อ่าคันอันนั้นมันอันนั้น
งุน
ยางแบนแล้ว
งุนเลย
ปืนแตก
นี้ก็คือ
ฮะ
ใส่งานลุง
งานลุง
ใส่ใส่งานลุงก่อนลุงสิกลับไทย
เพิ่นสิกลับไทยพี่น้องเอ้ย จัดหนักเลย
กลับมาได้
ฮะ
กลับมาคนเดียวหมอบ่ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
มันอยู่สองเดือน
ได้มาแล้วมากินข้าวที่นี่เลยจบ
ครับ
เพราะปีนี้ไม่ได้ทำเยอะ
โอ้ย มันบ่แม่นสวนน้ำเจ้าน่ะเสียม
อืมเสียมไป
บางทีไม่ได้ทำเยอะแล้วปีนี้
ครับผม
ก็สิได้เฮ็ดอยู่บ่เลยไปมันก็มี
น่า
รถไถก็ยังพังอยู่
ฝนก็ไม่ตก
ฝนก็ไม่ตก
เราจะได้วานทิ้งเหรอ
ปลูกหยังนี่เฮ้ยเป็นคุมเป็นคุมอยู่นี่
ขนาด
เสร็จ
มาอยู่
เสร็จ
<laughs> ลิ้นจะแตกเหอะอึบ
เอ๊ะ
ฉันว่าไม่ไหวจ้ะ ต้นมะคุงบอกว่าฉันไม่ไหวว่าฉัน เฮ็ด
อืม
ตำเนิน
ต้นมะละกอบอกสู้ความร้อนไม่ได้
สิไปเอาอยู่ไสบัดนี้
พี่น้องเลย
นี่ส่วนหัวฉัน
เพราะสิเอาไปสลบเท่านั้นนะ
สิแม่คนไฟไปนำนะเว้ยกำลังติดนี่
แต่ก็ มีไข่กำลังสิถอนไปเลยพี่น้องเว้ย
โอ้
ดินบ่พอ
ดินมาพอเรื่องของเรื่องนะ
เฮ็ดกระบะหมอแล้วหมอกดน้ำกูมือกูมือ
ที่ว่าสิไปเอาค้างคันน้องพระจันทร์อันเสียยันคันมันอะนะ
อืม
เด้หลอกๆก็แถวนั้นนะ
เรื่อง
อันนั้นเราจะเอาส่วนขาวิกอันนั้น
มันสิซ้ำ
มันยากเออมันต่ำ กุดก็สิยากแน่ เลยเอานี่
โอ้ไปหาขุดเบิ่งแห่
โอ้ไม่ไหว
สามคนสามเคย
ไม่ไหวไปที่ได้รถนึง
คอกแบะบ่เนี่ย
โอ้ไก่ซอมบี้
เนี่ยคือหงสีเนาะ
อืม เหมือนลูกซีน้อยเลย
เอาไก่ออกแล้วก็เอาลงสีน้อยมาใส่ สี
ได้
แดดผ่านไปไว้มันก็หก
ข้าว
นะแปดแล้วพ่อลุง
เออ
อ่า
อย่าลืมนะ
น้ำไผ่ละครึ่ง
นับเลยนะ
เทิงแล้วลุง
ฮะ
ครึ่งหรือยัง
บ่มีทาง
ยัง
ประมาณสิบหาโหลด
แถวหนึ่งสิบสองอ่ะ ถึงจะได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ จักมืออะไรเฮ็ดมานี่บ่
ไว้คือลุง
มือที่หก
ฮะ
พอไป
โอ้ย
ลุงทำไว้สัก
มือนี่ก็จักสิแล้วบ่แล้วอีกเลย
บ่แล้วมัน
ลมเป็นทหารนะธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ลมด้วย
นี่ยังแหลมเลยอีกเลย
โอ้
อ๋ออ๋อ
อืม
อ้าวมอนี่จะขาเคยล่ะ
สี่ห้าโมงอะไรยังแดดยังยังอยู่
สี่โมงกว่าที่นันแต่ถึงเร็วเลย
อืมโมงกว่าแล้วเนี่ย
ลงถ้ามีลมลมเย็นแล้วเนี่ยมา
แรงทางยังไม่กินได้เด้อ
พอดีแล้ว
พอแล้วมันเสียนำทาง
ทางลงตรงนี้
ลมหักแต่ว่าลมเหาะ
ครับ แรง
เคยใหญ่ว่ามาอยู่ลาวเดือนครึ่งอยู่บ่เคยได้หยุดจักมื้อ
ไม่หยุดนะ
เอ๊ะสาเหตุข้อกัน
ทำงานทุกวัน
ข้อกันมันอีก ข้อการ
ไปแม่โดดน้ำ
ฮะ
เฮ็ดข้อการอีก
เจ็บหัวอยู่
เลิกบ่ขอสิไปลงนี่
หัวเจ้าปล่อยว่าเจ้านำโบจมแน่นอน
<laughs>
ลึงลึง
รีบทุกคนบ่อเลยแหละ
ให้เจะลอยอ่องล่องลงติ
ไอ้เจ้าลอยอ่องลอง
ถึงจะอ้วนกันบ่จมบ่บ่ร้อยแน่นอน จมพื้นบ่อแล้วแหละ
น้ำสิล้นแล้วเนาะว่าแล้วก็เนาะ
เทนเอากระจกมาให้แม่หน่อยเทน
แตรลมเป็นหาง
เทนครับ
แตรลมไล่แล้วนะ
เทนครับเอากระจกมาให้แม่หน่อย
โอ้
กระจก
มีแตรลมไล่อีก
ตรงกระจก
ว่ามันคิดลอก
ข้างหน้าตรงกันตะกร้าไอ้แป้งแม่น่ะ
ซ้ำเลยไหมเนี่ยรถถังอ่ะ อืมเนี่ยถาวรหน่อยมีทั้งปูนทั้งอะไรเรียบร้อย
ครับ
จะได้แข็งหน่อย
มันสิติดอยู่บ่หน่อไม้เอ้ย
ติด
มันจะได้แข็งตัวไม่ค่อยยุบเท่าไหร่
ตอนพอน้องเทนอยู่มันก็สิติดอยู่หลังจากพอน้องเทนเมื่อก็ยัน
อืม เสร็จ
เซ็ตอยู่
ครับ
เศร้าเอื้อยก็เคยหลานน่ะมาไหว้หรอก
งานเยอะ
ยิ่งเศร้าเอื้อยยิ่งจะหนักใหญ่ว่าวสามเถื่อไม่ลุก
นี่เอามานี่เนาะขางหัวจะไข่นี่แต่จงไว้แต่ขางซุ้มแล้ว
แล้วไก่นะยังอยู่ไสเดียวนี่อยู่เทิงพู้
แค่นี้ก็เอาเนาะ
อืม
เอาเลยแถวนี้
มันยังลายอยู่
เออมันคนลงมามึง
ยังกันเนาะ
ไก่
แหละมึง
พูดแล้ว
อืม
คุณแบบว่าบ่ให้มันซุ่มบ่ปะ นี่แหละ ยามแบบว่ายามพ้นแล้วยามมันชื้นบ่
อืม
เฮาคูณสูงแล้วมันสิบ่ชื้นแม่นบ่
มองตัวตัวเทิงมาที่ที่ซีเมนต์เนาะ
อ่า
อืม
แม่นเนาะ
ปานนั้นก็ยังอันนั้นเนาะ มันยังชื้น
อ่าทางไหนทางนี้ข้างบน
เมื่อมันถึงเอาสังกะสีแล้วมาปูให้มัน
พี่ก็ได้ลุงมาพี่ละ
อืม
มันขี่ก็ได้ระบบ
เจ้าสิบ่ได้เฮ็ดห่านให้มันอีกจ้ะ
แล้วแล้ว
ฮะ
สิบ่ได้เฮ็ดห่านมันอีกบ่
อืมเรามีการจบกันหน้าให้
อืมอืม ไงคุ้มเลย
มีคนพรวนดินให้แล้วเออทางนั้นซวบเอาทางนี้พรวน
ไอ้นี่ม้วนบ่
เออพรวน
คนดิน
จับเอา
ครับ
อ่า
เออ เอามาพี่ โอ้ย สีอะไรเอาอะไรได้ บอกสาวเอ้ยเอามาพี่ฮัม ของป้าเทนนะ หวานเย็น มาโดดน้ำนะหมอ โดดน้ำ อืม ยังอีกจักรถอีกสิบ
ตะวันหาว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณละสิบรถอีก
ข้างหน้าแมวมันบอก
นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เกียบไปที่นี่หมดแล้วน้ำสีแห้ง
สะลงเด้อมาแล้ว
อ๋อ
เต็มแล้วป่ะนี่
แล้ว
เออ จบงานพี่น้อง
รถน้ำมาแล้วมันกันนั่นเองแหละ
มันจะเชื่อลงเนาะ
อืมมัน
หกวันเต็มเต็ม
ลบลงมาเองอ่ะ
อืม
อืม
กางเกงขายาวก็มีไม่ยอมใส่มันเต็ม เอานี่ขาว
อืม
กินยาขาวให้ลุงหน่อยสิ
ได้ไง
จะขาวมันขาวเนาะ
น้ำปื้อนี่ขาวก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
อ๋อกินยาขาวก็ขาวแล้วเนาะ
อืม
ในเจ็ดติ้งยาขาวขาวเลย
แหมอยู่สุรินทร์
คนมันขาว
อยู่สุรินทร์ทาหน้าทาแป้งทาหน้าขาว
เอออยู่ที่นี่ไม่ได้ทาเลยพี่เนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ
อียังคือเลือดแตกเลือดสัตว์อืมจริง
อะไร
เล่น ดูเรื่องที่ไหน
<laughs>
อืม
ไปเผาล่างเผาล่างยังนั่นนะ
เก่า
มือสาวเอ้ยเฝ้าให้สาวเอ้ยเฝ้าสาวเอ้ย
จะเอื้อยไปบ่ ไม่เห็นบ่น่ะ
แต่ว่าดังไพ่หนึ่งข่าวค่ะ
ล่าสุดเจ้าของคอกไก่เลี้ยงไอติมกับนม
โอ้ยพี่นบเอาแล้ว
จ้า
น้ำตัวนี้น้ำจากตัวนี้
พี่นบเอาแล้วนะ เอาแล้ว
ตัวยากก่อน
ไปย่างก่อน
ตัวยากก่อน
ไปย่างเอ้ย
แพงแพง
แทงแทงปลาแล้ว
แพงประเทศน้ำ
แทงประเทศแล้ว
แพงแล้วมีแต่เอาหัวซุป
เอ๊ะไหน
เอาดังดมบ่เป็นดอก
ล่าสุดอะไรไหมเฮ้ย
สวัสดีครับ
จะบอกเรื่องเนี้ย บอกเรื่องมัน
รถ คนสวนคนสวน
เติมพลังทำคอกไก่เสร็จ
ครับผมวันนี้ปริยประเทนใจดีครับเลี้ยงขนมปังหนึ่งห่อแล้วก็ อ่าเอ็มเอ่อยังก็สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หนึ่งขวดขอบคุณมากๆนะครับ
ก็เราเอ็มโอยู
เอ็มโอยู
เลี้ยงสปอนเซอร์แล้วก็เป็นสปอนเซอร์เองอีก <laughs> เป็นสปอนเซอร์เอง
เอาลูกหลาน
โอ้ เอามีแกเองอะนะ
ฮามให้เคยกินแน่ ไว้ไว้ เมื่อละบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
บายบายบาย อ้าวเจ้าทำงานบ่เจ้าคือกิน
อืมเจ้าคือได้กินเจ้าหนังเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน
ใช้เอาทองซับก่อนดิ
ไปก็ไม่ได้
เอ้ย
อันนี้ไปน้องเส้นเนี่ย
เอาไหมลูกเอาไหมลูกเทนก่อนลูกโอเค
ใช่เนี่ย
เฮ้ยคนหู
โอเคนะ เออ
เขาเขาแล้วค่ะเนาะ
ลุงเทนกันหดสวนอยู่
หมอบอกแน่นอนนะมูนหมอเดียวกับเอื่อยเมื่อคืนหัวซุปเข้าไป
เมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายด
บ๊ายบายมามาไปแกเห็นไหม
ี